โทรศัพท์หน่วงช้า อืด เพิ่มพื้นที่โทรศัพท์ของคุณได้ง่ายๆด้วยวิธีนี้ครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีลบขยะแคชซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เครื่องของคุณหน่วงช้า แอปที่ผมจะแนะนำวันนี้คือแอป ไลน์ ครับ ที่พอใช้นานๆ จะกินพื้นที่มากพอสมควร ก่อนอื่นเข้าไปที่แอป ไลน์ ครับ ต่อมาเลือกที่รายชื่อที่เราต้องการลบครับ จากนั้นกดที่ขีดสามขีดครับ ต่อมาเลื่อนลงมา กดตรงคำว่าตั้งค่าอื่นๆครับ จากนั้นให้เลื่อนลง กดตรงคำว่าลบข้อมูลแคชของอัลบั้มครับ กดตกลงครับ จากนั้นก็เลือกลบขยะแคชทำแบบนี้ทุกรายชื่อ พื้นที่ในโทรศัพท์ของคุณก็จะกลับคืนมาเหมือนเดิมแล้ว ถ้าถูกใจกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ